สวัสดีวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เคลียร์ก็จะมาชวนเพื่อนๆกิน โอวัลตินชาไทย กับ น้ำชา ชาไทยค่ะ หอมๆ ชาไทยร้อน แล้วก็ ขนมปังไส้กรอก อันละ20 บาท หน้าตลาดก่อนถึงป้อมตำรวจอะ หน้าตลาดเลี้ยวขวาเข้า <laughs> ทางหน้าตลาดอะ อยู่ข้างๆร้านผลไม้ อันละ20 บาท อันเบลเลอร์เลยดูสิคะ นี่ ขนมปังเขานุ่มมากเลยเนี่ย กดเด้งเลยอ่ะเนี่ยดูดิ โอ้โห นี่ พอดีเดินผ่าน น่ากินแฮะ เลยซื้อ อันละ20 บาท 3 อัน20นะ ไม่ใช่ว่า 3 อัน60นะ 3 อัน20 บาท ขายถูกมาก นี่โอวัลตินชาไทย หอม หอมชาไทย กินเลย ไส้กรอก แป้งนุ่มมาก นุ่ม อร่อย 20 บาทไม่ใช่หากินได้ง่ายนะ แบบนี้น่าจะเป็น 30 อ่ะ 30 35 แป้งนุ่มมากเลยดูสิคะ อร่อยนิ่ม แป้งเหนียวนุ่ม ขนมปังอ่ะ ถ้าแป้งแบบแข็งๆอ่ะไม่อร่อย พวกขนมปังอันนี้ก็เหมือนกัน ขนมปังไส้สังขยาอะไรเงี้ย ถ้าเขาใช้ขนมปังเกรดไม่ดีอ่ะ มันจะแข็ง เคยซื้อที่ไหนไม่รู้อันละ10 บาท ขนมปังแข็ง ไม่อร่อยเลย เนี่ยต้องนุ่มแบบเนี้ย ชอบมาก เคก็มาชวนเพื่อนๆกิน ขนมปังไส้กรอก โอวัลตินชาไทย โอวัลตินนี่ก็ไม่หวานมาก เคลียร์ชง ชาไทยแล้วก็ใส่โอวัลติน แต่ไม่หวานมากเคไม่ชอบกินหวานๆ คือแบบพอดีพอดีอ่ะ อันนี้ก็เป็นชาไทยร้อน หอม หอมขึ้นจมูกเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชวนมากินขนมปังไส้กรอก อันละ20 บาท หน้าตลาดปรานบุรีค่ะ สนใจมาซื้อได้เลย 3 อัน 50นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันเสาร์นะคะวันนี้ สดชื่นค่ะ สระผมแต่เช้าเลย รู้สึกสบายหัวเลย สวัสดีค่ะ อีกรอบ บ๊ายบาย